สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มที่ สี่ หลักสูตรนักทรัพยากรบุคคล รุ่นที่ สามสิบ ในวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม หลักการของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยพระองค์พระราชทานความช่วยเหลือ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพสกนิกรเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการนำมาซึ่งการศึกษาหลักการทำงานของพระองค์ เพื่อนำไปใช้ในการบริหารงานให้เกิดผลสำเร็จ โดยกลุ่มของข้าพเจ้าจะกล่าวถึงหลักการทำตามลำดับขั้นตอนและหลักการรู้รักสามัคคีค่ะ การทำตามลำดับขั้นตอนในการทรงงานของพระองค์ จะทรงเริ่มจากสิ่งที่จำเป็นต่อประชาชนก่อน ต่อมาจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภค และสิ่งจำเป็นในการประกอบอาชีพ นำมาซึ่งการประยุกต์ใช้ในการทำงาน ซึ่งจะต้องมีลำดับขั้นตอนในการทำงานที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดผลสำเร็จและการทำงานที่ราบรื่นค่ะ
ค่ะ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เคยทรงพระกรุณาพระราชทานพระบรมราโชวาท ให้แก่ผู้ที่เข้าเฝ้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตาลัย เพื่อเป็นการเตือนสติ เป็นการชี้แนะถึงเทคนิคการทำงานร่วมกัน โดยได้รับสั่งเป็นประโยคสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้ง กว้างขวางว่า รู้ รัก สามัคคี ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีคุณค่า สามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย หากจะหยิบยกนำเอาประโยคสั้นๆดังกล่าวมาพิจารณาวิเคราะห์ ขยายความออกไป ได้ใจความดังนี้ค่ะ หนึ่ง รู้ คือการที่เราจะลงมือทำสิ่งใดนั้น จะต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหา และรู้ถึงวิธีแก้ไขปัญหา สอง รัก คือความรักซึ่งเมื่อเรารู้ครบถ้วนกระบวนความแล้ว จะต้องมีความรักเป็นพลังผลักดัน ที่จะเข้าไปลงมือปฏิบัติ แก้ไขปัญหานั้นๆ ด้วยการสร้างฉันทะ สาม สามัคคี คือการร่วมกันทำงานด้วยความจริงใจอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่อิจฉาริษยากัน ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก ทำงานนั้นเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริง ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน ซึ่งในการปฏิบัติงานในรูปแบบขององค์กรนั้น การที่จะลงมือปฏิบัติควรคำนึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นองค์กร เป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะ หวังว่าหลักการทรงงานที่พวกเราได้นำเสนอไป จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน โดยทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของท่านได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ